สิ่งที่ผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งทางอารมณ์นะคะทำกัน ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งทางอารมณ์เนี่ยก็จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งทางอารมณ์จะต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินให้ดี การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การนอนพักผ่อนให้เพียงพอ รวมถึงการดูแลร่างกายแล้วก็การมีน้ำใจกับผู้อื่นด้วยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้คุณยิ้มได้เนี่ย จะทำให้ความเข้มแข็งทางอารมณ์ของคุณมีเพิ่มเท่าทวีคูณค่ะ และที่สำคัญการมีสุขภาพที่ดี ก็เหมือนการมีต้นไม้ที่มีรากที่แข็งแรง ไม่พัดไปในพายุ ซึ่งเปรียบเสมือนพายุอารมณ์ ถ้าเกิดว่าคนเราหรือผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งทางอารมณ์ ไม่พัดไปตามพายุ ก็จะทำให้มีความแข็งแกร่งทางอารมณ์ได้ค่ะ